สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้ จะมีการเปิดกล่องของ CGM สี่สิบแปด ในซิงเกิลที่สามนะครับมะลิ โดย อี พี นี้เรามี ซี ดี ห้าแผ่นแล้วก็ mini photobook ห้าเล่มนะครับ สำหรับภารกิจของ อี พี นี้ก็คือตามหารูปน้องฟอร์จูนมาดูซิว่าวันนี้เราจะได้รูปน้องฟอร์จูนหรือไม่ ไปดูกันเลย เริ่มแรกเราจะมาดูว่า ซี ดี ซิงเกิลที่สามมะลิหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ เป็นการเอาเซมบัสึสิบหกคนนะครับ มาถ่ายเรียงกันสามแถวนะครับ member มียี่สิบห้าคนก็เอาเฉพาะเซมบัสึสิบหกคนมาถ่าย cover ของ ซี ดี อันนี้คือด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็สิบหกคนนะครับ โดยที่ซิงเกิลเซตที่สามเนี่ยครับก็จะมีทั้งหมดสามเพลงนะครับมะลิ Chain of Love แล้วก็บ้านแห่งหัวใจนะครับ อ่ะมาดูข้างในกันข้างนอก โดยซิงเกิลที่สามมะลินะครับมีน้องคันนิ้งนะครับเป็น center ของเพลงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นดอกมะลิแล้วก็ชื่อผู้ร่วมงานในซิงเกิลนี้นะครับ ดูข้างในกัน อ่ะมาดูข้างในกันนะครับ รายละเอียดด้านใน ก็จะเป็นเซมบัสึสิบหกคนอันนี้เป็นภาพยาวนะครับ ไล่มา อ่าอันนี้เป็นรูปห้าคนก่อน มีน้องพันธ์นีน่าลีนะ เจดาแล้วก็น้องมิวนะครับ รูปต่อไป สี่คนนะครับเป็นสิตา ออมแชมพูนีนี่ แล้วก็ตามด้วยสี่คน ปีโป้ปิง แองเจิลแล้วก็น้องพิมพ์นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็น center และ follow นะครับ ฟอร์จูน คันนิ้ง แล้วก็มามิงนะครับ ก็เป็นเนื้อเพลงมะลิ Chain of Love แล้วก็บ้านแห่งหัวใจ แล้วก็เป็นดอกมะลิ โดยมี แคปชั่น ดอกมะลิดอกน้อยค่อยๆเรียงร้อยไปจะดูงดงามและเป็นได้เหมือนมาลัยนะครับเพลงเพลงนี้มี ท่อนร้องแบบนี้นะครับ มาดูกันว่า ไฮไลท์ของ ซี ดี ก็คือ เราจะได้รูปน้องฟอร์จูนหรือไม่นะครับ เข้าใจว่า ซิงเกิลนี้รูปที่แถมจาก mini photobook แล้วก็ ซี ดี ก็จะมี ของเซมบัสึมีด้วยกันทั้งหมดสามแบบนะครับ มาดูกัน ได้เป็น ได้เป็น เป็นใครครับ เป็นรูปน้อง น้องอะไร น้องมิวไหม ขอเอากระดาษออกก่อนนะครับ น้องปีโป้นะครับ น้องปีโป้ อันนี้ก็เป็นรูปของเซมบัสึ น้องปีโป้นะครับ อ่า แผ่นแรกน้องปีโป้ มาเริ่มแผ่นที่สองกัน แผ่นที่สอง จะได้ใครครับ แผ่นที่สองเป็นชุดไทยมาแล้วครับ ชุดไทย มาแล้วครับ มามิงชุดไทยนะครับ มามิงชุดไทย เย้ แผ่นที่สาม อันนี้เป็นชุดมะลินะครับ ได้น้อง น้องอะไรเอ่ย น้องเหมยนะครับ อันนี้ก็เป็น ไม่ใช่เซมบัสึนะครับ ก็ได้เป็นชุดแบบนี้มา มาอันที่ ชุดไทยมาแล้วครับ ชุดไทย เซมบัสึการันตีแล้วครับ แองเจิลนะครับ ชุดไทย อันนี้ชุดไทยตอนแสดงใน เอ็ม วี ฉากสุดท้ายนะครับ สี่ห้าขอบคุณครับ อันนี้น่าจะเป็นเซมบัสึนะครับ น้อง นีนี่เปล่า นีนี่นะครับ ต่อมามาดู mini photobook ใน mini photobook หนึ่งชุดประกอบด้วยอะไรบ้าง มาดูกันเลย mini photobook ก็ประกอบด้วย อันดับแรก อันนี้เราเรียกว่า Music Card นะครับ Music Card ด้านหน้าก็จะเป็น Third Single มะลินะครับ ด้านหลังก็เป็น Music Card สามารถเอาขูดโค้ดแล้วก็ไป redeem เพลงได้ในแอปพลิเคชัน ไอ แอม นะครับ ก็ หน้าตาแบบนี้เหมือนกันทุกซองนะครับ ต่อมาเรามาดูก่อนว่า mini photobook หน้าตาเป็นยังไง ก็เซมบัสึสิบหก คนอยู่หน้าปกนะครับ ด้านหน้า mini photobook ก็มี cover มาด้วยนะครับ อันนี้คือหน้าปก ของ mini photobook เป็น cover สิบหก คนนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้า แล้วก็เล่มจริงของ mini photobook เป็นแบบนี้ นี่ ก็จะเป็นรูปถ่ายสวยๆของน้องๆนะครับ ฟอร์จูน มามิง คณิงนะครับ ก็มีเนื้อเพลงมะลิอยู่ ก็ไล่ตามคนเลยครับ เจดา น้องมิว ลีนา น้องพันธุ์ นีน่า ปีโป้ แล้วก็รูปกลุ่มนะครับ ต่อไปก็จะเข้าเพลง Chain of Love แล้วก็บ้านแห่งหัวใจ มาแล้วครับ แองเจิล ปิ๊ง พิมพ์ ออม แชมพู แล้วก็รูปกลุ่ม สีตา นีนี่ ฟอร์จูน ก็ถ่ายรูปกลุ่มนะครับ มามิง แล้วก็คณิงนะครับ คู่นี้คู่กัน นะครับ เป็นดอกมะลิ ก็จบของ mini photobook จบของ mini photobook ต่อมามาดูไฮไลท์ว่าเราจะได้รูปใครนะครับ รูปได้ อ้าว ชุดไทยมานะครับ คันนิ้งชุดไทยนะครับ มาแล้วครับ คันนิ้งชุดไทย เย้ ได้ทั้งคันนิ้ง ได้ทั้งมามิง เปิดเร็ว เล่มที่สอง เล่มสองได้ใครครับ เล่มที่สอง เล่มที่สองได้ ชุด ธรรมดาครับ น้องแชมพู วันนี้เป็นชุดจาก เอ็ม วี ที่เป็นตอนเรียนรำตอนแรกนะครับ ใน เอ็ม วี ตอนแรก เล่มที่สาม ชุดไทยมาแล้ว ได้ของน้อง แชมพูนะครับ แชมพูชุดไทย เอาแล้ว แชมพู เหลืออีกสองเล่มนะครับ ฟอร์จูนยังไม่มาหาเลยครับ เล่มที่สี่ ชุด เอ็ม วี โอ้ ลีน่าจัง อันนี้เป็นชุดตอนเรียนรำนะครับ สุดท้าย จะได้ฟอร์จูนหรือไม่ ชุบ เฮ้ย เราได้ซ้ำเหรอ น้องแชมพู สรุปนะครับ ขอสรุป จากโอกาส สิบ ครั้ง ได้แบบที่หนึ่ง ชุดไทย แบบที่สอง ชุด เอ็ม วี ชุดไทย ชุดเซม ชุดไทย ชุดไทย ชุดเซม อันที่ได้เยอะสุดคือ ชุดไทยตอนจบนะครับ ได้ทั้งหมด ห้า ใบ ก็คือมี center คณิ้ง มี front row มามิง แล้วก็มีแชมพูสองใบ มีแองเจิลหนึ่งใบ ต่อมาเป็นชุด เอ็ม วี ที่เป็นชุดซ้อม เป็นลีนะกับเป็นแชมพู ต่อมาเป็นชุดเซมบัสึ เป็นนีนี่กับปีโป้ ก็สุดท้ายเป็นชุดของอันเดอร์ เป็นน้องเหมยนะครับ สรุป mission ของวันนี้ไม่ได้น้องฟอร์จูนเลย แต่ยังดีครับ ยังได้น้องคณิงมา center ของเรามา สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ดอกมะลิดอกน้อยค่อยๆเรียงร้อยไปจะดูงดงามและเป็นได้เหมือนมาลัย